สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการใช้งานระบบปฐมวัยนะคะ ให้เข้ามาที่หน้าหลักแล้วดูที่กล่องส้มค่ะ คลิกที่กล่องส้มเข้ามาค่ะ เลือกปีการศึกษา และภาคเรียน หลังจากนั้นคลิกปุ่มดูภาพรวม โดยปกติเราจะขึ้นหน้าภาพรวมเอาไว้ให้แล้วนะคะ ในข้อมูลของปฐมวัยค่ะ เราจะทำการบันทึกงานทั้งหมด สี่ อย่าง เริ่มจากรูปถ่ายนักเรียนค่ะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัว น้ำหนักส่วนสูง พัฒนาการนักเรียน และมีรายงานจะต้องขออนุมัติทั้งหมด สี่ อย่างค่ะ คือบัญชีเรียกชื่อ บันทึกสุขภาพ อบหนึ่ง และ อบสอง ค่ะ คอลัมน์สุดท้ายจะเป็นสรุปผลความคืบหน้าทั้งหมด โดยนำมาจากเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าของการบันทึกงาน และการขออนุมัติรายงานในแต่ละช่องค่ะ โดยหากคลิกขออนุมัติรายงานให้เป็นสีเหลืองจะถูกนับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณทันทีค่ะ การบันทึกงานอย่างแรกคือบันทึกข้อมูลรูปถ่ายนักเรียนค่ะ ให้คลิกไปที่คอลัมน์รูปถ่ายนักเรียน จะคลิกไปยังหน้าทะเบียนนักเรียนห้องที่เราเลือกไว้ค่ะ ส่วนที่สองคือการกรอกข้อมูลส่วนตัวนักเรียนค่ะ เมื่อคลิกแล้วจะไปยังหน้าทะเบียนนักเรียนค่ะ ให้เลือกที่นักเรียนค่ะ และเข้าไปเพิ่มเติมข้อมูลของนักเรียนให้ครบถ้วนตามจำนวนที่จะต้องแสดงในอบหนึ่งและอบสองนะคะ ในส่วนที่สามเป็นการบันทึกน้ำหนักส่วนสูงในภาคเรียนนั้นค่ะ ให้คลิกไปที่คอลัมน์ค่ะ หลังจากนั้นระบบจะไปยังหน้าบันทึกน้ำหนักส่วนสูง ให้เราเลือกเดือนในภาคเรียนนั้น ทำการกรอกน้ำหนักส่วนสูง และคะแนนสุขภาพทั้งห้าด้าน แล้วกดยืนยันข้อมูลค่ะ ทำให้ครบทุกเดือนที่อยู่ภายในเทอมนั้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ การบันทึกพัฒนาการของนักเรียนค่ะ ให้คลิกไปที่การบันทึกพัฒนาการ ในการบันทึกพัฒนาการค่ะ จะต้องบันทึกพัฒนาการครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และบันทึกประเมินความคิดเห็นค่ะ ในการประเมินพัฒนาการแต่ละครั้งจะแบ่งออกเป็นสี่ด้านค่ะ และแต่ละด้านจะย่อยออกเป็นมาตรฐาน รวมทั้งหมด สิบสอง มาตรฐาน โดยอันดับแรกให้เราทำการเลือกวันที่ทำการบันทึกผลค่ะ เมื่อเลือกวันที่แล้ว น้ำหนักส่วนสูงที่เราได้กรอกเอาไว้ จะมาแสดงผลในหน้าประเมินพัฒนาการนี้ให้โดยอัตโนมัติ หากเรายังไม่เคยมีการกรอก ค่าในช่องจะเป็นค่าว่าง หลังจากนั้นใส่ตัวเลือกคะแนน สาม สอง หนึ่ง ตามลำดับ แล้วกดยืนยันข้อมูลด้านล่างค่ะ เมื่อรวมคะแนนแต่ละมาตรฐานแล้ว ให้กดสุดท้ายที่สรุปด้านของแต่ละด้านเช่นกันค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบ สิบสอง มาตรฐาน สี่ ด้านนะคะ และทำวิธีการเช่นเดิมกับการบันทึกผลครั้งที่สองค่ะ ถัดไปจะเป็นการบันทึกประเมินความคิดเห็นของผู้ปกครองและคุณครูนะคะ คลิกที่ประเมินความเห็นค่ะ เลือกที่รายชื่อนักเรียน จะปรากฏหน้าให้ประเมินคะแนนและแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมด้านล่างของคุณครูประจำชั้นและผู้ปกครองนะคะ โดยการคลิกเพิ่มแต่ละตำแหน่งจะสรุปผลความคืบหน้าให้แต่ละรายชื่อนักเรียนด้านข้างค่ะ และทั้งหมดเปอร์เซ็นต์นี้จะแสดงเป็นผลความคืบหน้ารวมด้านบนค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้าภาพรวมผลความคืบหน้าทั้งหมดจะมาแสดงในตารางช่องพัฒนาการค่ะ ถัดไปเป็นการขออนุมัติรายงานทั้งสี่อย่างค่ะ อย่างแรกไปที่บัญชีเรียกชื่อค่ะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องของรายงาน หลังจากนั้นเมื่อครบถ้วนดีแล้วให้กลับขึ้นไปคลิกเพื่อขออนุมัติรายงานด้านบนค่ะ รายงานอย่างที่สองคือบันทึกสุขภาพ ควรขออนุมัติเมื่อตารางช่องน้ำหนักส่วนสูงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่านั้นนะคะ แบบบันทึกการตรวจสุขภาพจะเป็นรายงานที่มีทั้งหมด ห้า หน้าค่ะ โดยด้านบนมุมขวาค่ะ เราสามารถเลือกแต่ละหน้าเพื่อทำการตรวจสอบได้ หน้าแรกจะเป็นหน้าปกค่ะ หน้าที่สองจะเป็นหน้าน้ำหนักส่วนสูงค่ะ หน้าที่สามจะเป็นรายงานการดื่มนมค่ะ หน้าที่สี่จะเป็นบันทึกการแปรงฟันค่ะ โดยข้อมูลจะอิงจากการเช็คชื่อนักเรียนรายวันค่ะ และหน้าสุดท้ายเป็นบันทึกสุขภาพทั้งห้าอย่างค่ะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้ทำการคลิกเพื่อขออนุมัติเอกสารด้านบน ถัดไปเป็นการคลิกขออนุมัติเอกสาร อบหนึ่ง และ อบสอง ค่ะ โดยก่อนการขออนุมัติให้ดูว่ามีการอัปโหลดรูปถ่าย บันทึกข้อมูลส่วนตัว น้ำหนักส่วนสูง และบันทึกพัฒนาการได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จึงคลิกขออนุมัติ อบหนึ่ง และ อบสอง ตามลำดับค่ะ ในหน้า อบหนึ่ง ให้เลือกปีการศึกษา ชั้นเรียน นักเรียน หรือเลือกรูปแบบของรูปเล่มที่จะพิมพ์ค่ะ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยเมื่อมั่นใจว่าเอกสารครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทำการคลิกเพื่อขออนุมัติเอกสารค่ะ เมื่อคลิกขออนุมัติเอกสารแล้วจะขึ้นเป็นสถานะสีเหลือง เมื่อกลับมาที่หน้าภาพรวมและรีเฟรชหนึ่งครั้งค่ะ จะพบว่าสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าจะเพิ่มขึ้นค่ะ ถัดไปเป็นการขออนุมัติเอกสาร อบสอง ให้คลิกที่ อบสอง และทำการตรวจสอบเอกสารเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อครบถ้วนแล้ว ให้คลิกเพื่อขออนุมัติเอกสาร และกลับมาที่หน้าภาพรวมเพื่อกด รีเฟรช หนึ่งครั้งค่ะ สถานะจะอัปเดตขึ้นตามรูปค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการบันทึกงานของระดับปฐมวัยค่ะ